ค่ะ เพราะโดนัทไปแล้วค่ะ
ไม่กินอะไร
กินไอติม
อ๋อไอติมโอเค
ไอติมก่อน
你好สวัสดีครับ
มอเกษตรค่ะ
น่าจะพอนะครับ 70 เลยเหรอครับ
เราก็ว่ามันเห็นน่าจะเป็นญี่ปุ่น
เด็กก็มาปลูกออกมาด้วย
ไม่ได้ แต่ตอนเล็กกัน ใช้ทุเรียนอะไรทำมูซังคิง ที่ไหน
มันไม่ดีเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใครยังไม่ได้ครับไอติมเชิญครับไอติมน้องเอามาเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟหน่อยเหลือไหนถ้วยด้านหน้า อร่อยไหม
ไม่แต่งกิน ไม่แต่งกินอะไรเลยครับ ต้องน้ำชั้นบนเลยครับพี่ชั้นสองขึ้นได้เลยครับ นี่หยดน้ำแทนไปเอาหยดน้ำมา
ไม่ได้ เอาเนี่ยเอาเชือกติดนี้ แล้วก็ หัวปิดใช้นี่เนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
ลับเสียบ
จะได้
น่ารักมาเร็ว
มา ทานเลย
ครับได้จริงจังนี้นะครับ รถออกไปนะครับผม
ครับก็ ไอติมทุเรียนนะครับ เนื้อนุ่มหอมหวานอร่อยนะครับ กินกับข้าวเหนียวเข้ากันสุดๆเลยครับผมรสชาติดีมากครับ ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้าน The Red House นะครับมาทานไอศกรีมทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นไอศกรีมทุเรียนที่ทำมาจากทุเรียนพันธุ์มูซันคิงนะครับ รสชาติอร่อยมากครับ แล้วก็ รสชาติดีมากครับ ก็บริการก็น่าประทับใจมาก ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญร้านนี้นะครับ อร่อยจริงๆครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มากินไอติมครับ อร่อยมากๆนะครับมาเป็นไอติมทุเรียนนะครับของ The Red House เบตงนะครับ ก็วันนี้เรามา 70 คน สั่งไปประมาณ 70 กว่าถ้วย ก็อร่อยมากครับ ตอนนี้ผมมาต่อ ถ้วยที่ 2 แล้วนะครับ ถ้าใครมาเบตงนะครับ มีโอกาสมาร้านนี้นะครับ รับรองนะไม่ผิดหวังครับผม